อันนี้จะอธิบายส่วนประกอบเครื่องนะ อันนี้ยี่ห้อ Excelon ของอเมริกา รุ่น control จะเป็น CNC 6 เวลาเราเรียก <coughs> ตัวเครื่องเนี่ยมันจะแยกกัน อันนี้ตัวเครื่อง อันนี้ตู้ control นั้นเวลาสื่อสารกัน เราจะต้องแยกให้ออก เพราะบางทีให้ไปดูที่ตัวเครื่อง ตัวเครื่องคือตรงนู้น คือตรงนี้ ตัวเครื่อง ข้างหลังก็จะมีพวกชุดบอร์ด control เนี่ยมีส่วนประกอบ อันนี้เดี๋ยวพวกชื่อเรียกอะไรต่างๆ เดี๋ยวค่อยอธิบายอีกที แต่พอเวลาบอกมาดูตู้ control มาดูตรงนี้ มีฝา เปิดตรงไหนตรงไหนก็อันนี้เดี๋ยวเป็น step ก่อน เพราะฉะนั้น CNC ก็จะแยกเป็นอย่างเงี้ยตัวเครื่องกับตู้ control ตัวเครื่องหลักๆเนี่ยถ้าแยกตาม part list ของ Excelon เนี่ยเขาจะแยกเป็นเขาเรียก lower structure กับ upper structure lower คือชุดล่าง upper คือชุดบนเนี่ยมันจะแยกอย่างนี้ ข้างล่างมันจะมีส่วนที่เป็น table กับ carriage แต่จริงๆ carriage เราไม่ค่อยเรียกหรอก ส่วนใหญ่เขาจะเรียกรวมๆว่า table ตอนนี้ระบบนี้เราเรียก Cartesian คือ XYZ มันเป็น robot ชนิดหนึ่ง จะเห็นว่าข้างล่างมันมีชุด อันนี้เรียก carriage carriage คือตัวที่จะพา table table จริงๆอ่ะคือตัวนี้ ตัวบนเนี่ยนั้นต้องแยกให้ดีบางอันตอนนี้ carriage เนี่ยเป็นแกน y table เป็นแกน x ซึ่งบางทีสลับกันก็มี Excelon จะออกแบบ แล้วแต่ carriage เป็น x บ้างเป็น y บ้างแล้วแต่ แต่เวลาเราเรียก ถ้าเรียก table น่ะบางทีมันเรียกรวมๆ แต่ถ้าให้ถูกจริงๆอ่ะตัวล่างเป็น carriage ตัวนี้เป็น table table เนี่ยจะเรียกรวมหมดรวมหมดตรงนี้ แต่ตรงเนี้ยเขาเรียก tooling plate tooling plate คือส่วนที่เป็นอลูมิเนียมทั้งแผงเนี่ยตัวเนี้ยอันนี้ tooling plate อันนี้เฉพาะ process เราเรียกชื่อเต็มๆเขาเรียก sub tooling plate อันนี้ tooling plate อันนี้ sub tooling plate แต่ส่วนใหญ่คนไทยเราเรียกย่อๆ sub plate sub plate เวลาเราเรียก sub plate ก็คือตัวเนี้ยตัวที่ ยึดเพิ่มเข้าไปกับ table เนี่ย มันมาจากคำว่า sub tooling plate แต่เรียกย่อๆว่า sub plate ยึดสกรูเข้าไป เพราะว่า process เราจะต้องมีการเจาะรู เจาะรูเพื่อวางงานลงไป อันนี้เดี๋ยวอธิบายในส่วนของ process อีกที อันนี้ผมให้ดูแยกชิ้นส่วน ส่วนประกอบเบื้องต้นก่อน แกรนิต ทั้งแท่งเลย เนี่ย ผมไม่รู้จริงไม่จริงไม่รู้ แต่ว่า Exelon เขาเคลมว่าเขาเป็นคนแรกที่คิด เพราะยุคสมัยคือเครื่องนี้ประมาณเทคโนโลยีมันประมาณ โอ้40 ปีได้แล้วมั้ง เป็นรุ่นเก่าแล้ว แต่ว่าสมัยก่อนอ่ะยังไม่มีการใช้แกรนิต ก็มันมีคนญี่ปุ่นคนหนึ่งไปทำงานที่ Exelon ที่อเมริกาเขาเป็นคนออกแบบแล้วก็คิด ใช้แกรนิตมาทำ คืออาศัยน้ำหนักของมันเนี่ย เขาเรียกว่าทำให้มัน มีความเสถียรในการทำงาน เพราะเวลาทำงานจริงเนี่ย หัว spindle มันจะมีการขยับขึ้นลงขึ้นลงแล้วก็ table วิ่งไปวิ่งมา มันจะมีการสะเทือนตลอด ถ้าตัวเครื่องไม่มีน้ำหนักมาถ่วงมายึดเนี่ยมันอาจจะมีการขยับหรือมีการสั่น บางที่รู้สึกเลย เรายืนอยู่ตรงนู้นน่ะ จับพื้นตรงนู้นน่ะสั่น สั่นตามจังหวะที่ไอ้นี่เจาะเลย ผมเคยลองวัดดูอะ ในขณะที่เครื่องหนึ่งอยู่ที่อีกเครื่องหนึ่งเจาะแรงสั่นสะเทือนอ่ะ มันไปเกิดที่อีกเครื่องหนึ่ง แล้วทีนี้ ถ้ากรณีเครื่องจักรไอ้เครื่อง drill ที่ต้องมี accuracy สูงๆเนี่ย จำได้ไหมที่บอกงาน <coughs> multi-layer ประเภท 20 layer เงี้ย แล้วรูแบบรูเวียขนาดแบบ 0.4 มิลลิเมตรอ่ะ ซึ่งมันจะต้อง นิ่งมากๆไง อันนี้ถ้ามันสะเทือนถึงกันเนี่ย บางทีมันทำให้งานชิป อันนี้เขาก็ใช้แกรนิต เป็นพื้นฐานก่อน แล้วก็มีตัวนี้ ตัวนี้เรียก air shoe ใช้ลม พอลมดันเข้าไปปุ๊บมันจะลอย มันจะเป็นฟิล์มอากาศบางๆ ข้างใต้เป็นชิ้นนี้มันเป็นอลูมิเนียม แต่ข้างใต้ชุบ anodized ให้ผิวมันเรียบ แต่ส่วนใหญ่อะไอตรง anodized เนี่ยมันสึกไปหมดแล้วล่ะ เพราะมันเก่ามาก มันเสียดสีกัน หินแกรนิตนี่ไม่ใช่เรียบเฉยๆนะ อันนี้เป็นใช้วิธีเขาเรียกเหมือนพวกการเจียระไนเลย เจียผิวให้เรียบ มันจะไม่เรียบเหมือนกระจก ถ้าเราจินตนาการดูกระจกเนี่ย เรามองดูมันเรียบใช่ไหม แต่จริงๆคือมันเป็นคลื่น เอา dial gauge ไปตั้งเนี่ย จับเนี่ย วิ่งไปวิ่งมาเนี่ยเป็น dial gauge เข็มในกระดิกเลย มันเป็นคลื่น แต่อันเนี้ย เรียบกริบเลย ระดับแบบ ทศนิยมมิลลิเมตรนี่ 0.01 อ่ะไม่ขยับเอา dial gauge ตั้งตรงนี้ตั้งตรงไหนก็ได้ เพราะฉะนั้น <coughs> ต้องพยายามอย่าให้เป็นรอยพอเป็นรอยแล้วเดี๋ยวมันแก้ยากมันจะทำให้ air shoe มันสึกด้วย เครื่องเนี่ยต้องตั้งมันจะมี ขานี่มองไม่เห็นนะ <coughs> เวลานี่ไม่ใช่ตั้งเฉยๆนะต้องใช้ ระดับน้ำพิเศษไม่ใช่ระดับน้ำแบบที่เราใช้นะอันนั้นคือแบบงานก่อสร้างทั่วไปอันนี้ต้องเป็นระดับน้ำแบบพิเศษละเอียด แล้วก็มี leveling pad เข้าไปลองมีขาปรับเนี่ยต้องตั้งระดับละเอียดมาก เพราะ spindle นี้ต้องแบบ มันอยู่ในแนวดิ่งนี่ เวลาเปิดใช้งานเนี่ย ชาร์ปมันลอยอยู่ในอากาศถูกไหมถ้าเครื่องเอียงอ่ะ แต่ชาร์ปมันไม่เอียงตามนี่ถูกไหม ชาร์ปมันสวมเข้าไปใน ไอตัว body อ่ะ มี front มี rear บังคับอยู่ใช่ไหมแต่นึกภาพว่า ตัว body ของ spindle เอียงแต่ชาร์ปมันไม่ได้เอียงด้วยนะก็ชาร์ปมันอยู่ในอากาศไง มันก็จะเสียดสีกันเพราะนั้นมันจะต้องตรงดิ่งเลย คือละเอียดมาก CNC นี่จะเป็นอีกระดับหนึ่งของเครื่องจักรจะไม่เหมือนกับเครื่องทั่วๆไป ก็ไล่ไปตั้งแต่ ใน work instruction น่ะใน PM มันจะมีบอกจะเรียกชื่อ ทีนี้ก็ต้อง สร้างความคุ้นเคยต้องเรียกชื่อต้องรู้ ไอ้รายละเอียดเฮ้ยเอกไปนี่ก่อนไปไหน ไปเดี๋ยวงี้เวลาผม train น่ะจะต้องอยู่ฟัง คือไม่ใช่ว่ารู้แล้วนะ ชัวร์เปล่า อย่าเพิ่งตั้งเดี๋ยวตั้งสมาธิก่อนถ้า train ต้อง train พร้อมกันฟังด้วยกัน จะได้แบบไปพร้อมๆกัน แกนิต carriage table air shoe อันนี้เฉพาะ lower structure นะ ข้างใน lead screw scale ขยับด้วย lead screw lead screw หมุนด้วย servo motor ระบบ servo นี่ต้องอธิบายต่างหากเลย แต่ว่า ถ้าโดยพื้นฐานเราไม่ชำนาญหรือไม่ได้เรียนเรื่องพวกนี้ก็ เราไม่ต้องลงรายละเอียดมากก็ได้ แต่อย่างน้อยที่สุดชื่อต้องรู้ อย่างผมบอกว่าเอ้ยไปดู servo motor นี่ ไอ้ตัวไหนล่ะ มันต้องรู้ไงใช่ไหมถ้าไม่รู้เนี่ยไปไงอ่ะ คือมันไม่สามารถจะมาบอกแบบ อะไรอ่ะ มันบอกได้อ่ะ สมมติบอกว่า ถ้าผมถามเอกตอนเนี้ย servo motor แกน Y อยู่ไหน servo motor แกน Y
หรือว่ามอเตอร์แกน Y
เออ ถ้าบอกอย่างนี้ปุ๊บรู้มันไปได้ถูกไหมแต่ถ้าผมไปบอกต้นเงี้ย ตรงไหนวะแล้วแกน y มันแกนไหน x ตรงไหน y ตรงไหนมันกลายเป็นว่า เดินไปข้างหลังนะตัวสีฟ้านะอยู่ข้างล่างนะ มันได้แต่มันเสียเวลาไง แต่ถ้ารู้แล้วก็คืออ๋อไปดูตรงนั้นเลยแต่อันนี้มันไม่ใช่ว่า อยู่ๆเราจะรู้เลยนี่ใช่ไหมเราก็จะต้องแบบ บอกเป็นตัวตัวไปบางตัวรู้แล้วก็แล้วไปแต่บางตัวยังไม่รู้ก็ก็ไล่จำไป อันนี้ใส่ดอก เวลาเราเรียกรวมๆคืออันเนี้ย tool pot แต่แยกเป็น2ชิ้นมี base กับ gripper ถ้าบอก gripper ก็คือเฉพาะตัวนี้ ถ้าพูดถึงถ้าบอกว่า tool pot tool pot คือรวมเป็นชุดอย่างนี้ ซึ่งเวลาสั่งซื้อ เราสามารถสั่งเป็นตัวเป็นชุด tool pot ก็ได้ หรือแยกเฉพาะ gripper ก็ได้ เพราะว่า โดยมากนะไอตัว base มันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกมันจะเสียก็เสียไอตัว gripper ก็จะเปลี่ยนเฉพาะ gripper นะ อันนี้เฉพาะ lower structure ข้างในมีสเกล เดี๋ยว จ็อกถอยหลังไปก่อน ตอนนี้ เห็นไหมสกรูมันหมุน พอสกรูหมุน มันก็เหมือนกันน็อตระบบน็อตสกรูทั่วไปเลย เพียงแต่ว่าถ้าเป็นสกรูทั่วไปอ่ะ เวลาเราหมุนสกรูเคลื่อนที่ถูกไหม แต่อันนี้คือสกรูอยู่กับที่เพราะนั้นไอ้ตัวที่ยึดมันจะมีเขาเรียกเหมือนกับตัวผู้ตัวเมีย มันจะมี ball nut ball nut มันก็คือตัวเมีย ตัวเวลาเราหมุนสกรูซึ่งเป็นตัวผู้ ถ้าสกรูอยู่กับที่ไอ้ตัวเมียก็จะวิ่งไปวิ่งมาได้ เหมือนน็อตสกรูธรรมดาเลย ไอ้นี่ก็ยึดอยู่กับ ball nut ยึดอยู่กับ lead screw พอ lead screw หมุนปุ๊บแต่ lead screw มันถูกยึดให้อยู่กับที่นี่ อย่างเงี้ยมันไม่ขยับใช่ไหมพอมันหมุนปุ๊บมันก็ดึง ball nut วิ่งไปวิ่งมา มันก็จะพาชุดนี้ไปด้วย ซึ่ง lead screw หมุนได้ด้วย servo motor servo motor ขับด้วย servo arm servo arm สั่งมาจากชุด control อันนี้เดี๋ยวต้องไปขึ้นกระดานว่ากันอีกทีแต่ว่าอันนี้ให้เห็นตัวจริงก่อน มีอันนี้ linear scale เพราะว่า CNC ทุกระบบทุกเครื่องทุกยี่ห้อจะต้องมีระบุตำแหน่ง ตำแหน่งมันจะเป็นแบบ เป็นระยะหรือเป็นองศาก็ได้แล้วแต่ ตัวสเกลอ่ะจะเป็นตัวบอกมันจะมีค่า x y ปรากฏขึ้นมา เมื่อกี้ตอน jog อ่ะ มันจะมีค่า x y ค่ามันก็จะเปลี่ยนตามตำแหน่งมันไอตัวที่จะบอกว่าตำแหน่งเป็นยังไงอ่ะก็คือไอ้นี่แหละ อันนี้ ซึ่งจริงๆมี2แบบมี linear กับ rotary rotary จะเป็นกลมๆติดอยู่ที่ตัวมอเตอร์ ซึ่งไม่ค่อยมีใช้หรอกมันมีข้อเสียเยอะส่วนใหญ่เขาจะใช้เป็น linear linear คือเป็นแท่งตรงๆ ซึ่งของ Excelon จะมี2แบบมี Sony Scale กับ Heidenhain Scale Sony Scale ใช้ระบบสนามแม่เหล็ก Heidenhain Scale ใช้เป็นแสงเลเซอร์ ถ้าเป็น Sony Scale ต้องฉีดน้ำมันหล่อลื่นแต่ Heidenhain ห้ามฉีด เดี๋ยวไปดูใน Work Instruction มันจะมีบอก ตัวนี้ มี Opto Switch เดี๋ยวต้องเข้ามาดูใกล้ๆมองเห็นไหมว่า เวลา table วิ่งมา มันจะมาตัดแสงตรงนี้ ตัวนี้เป็น Home Sensor อันนี้เวลาทำงานต้องระวัง ถ้าเกิด เปิดเครื่องอยู่มันมีไฟ แล้วลักษณะอย่างเงี้ยถ้ามีอะไรที่มันเป็นเหล็กเป็นโลหะไปหล่นไปโดนปุ๊บมันก็ช็อตเลย เสียเลย หรือถ้ามันไม่เข้าตำแหน่งร่องเนี่ยมันเป็น photo sensor เนี่ย ไอตัวที่มันวิ่งเข้าร่องเนี่ยถ้าไม่ตรงเบี่ยงนิดเบี่ยงหน่อยไปชนแตกเลยเสียเลย ไอเนี่ยแต่ก่อนนะเสียประจำ แต่ผมรู้มันไม่ได้เสียเองหรอกมันมีคนแบบเบอร์บ้าไปไขสกรูเนี่ยมันตั้งเนี่ย ใช้ประแจหกเหลี่ยมขันใช่ไหมล่ะแต่ไม่ปิดเครื่องไงแล้วหลุดมือ ร่วงไปโดนช็อต ถ้าไม่เชื่อไปถามอาจารย์ดูตั้งแต่ทำงานมาเคยซ่อมไหมตัวเนี้ยไม่เคยหรอก เพราะว่าไอ้คนทำอย่างนั้นมันไม่อยู่แล้วไงแต่เมื่อก่อนอะไอเนี่ยเสียไม่รู้กี่ทีแล้วก็ไม่บอกแต่จริงๆเรารู้อยู่แล้วมันอยู่ๆมันจะเสียได้ยังไงเนี่ยอิเล็กทรอนิกส์อะไม่มีทางหรอกใช้อยู่เสียเนี่ยยากมากส่วนใหญ่ต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งแหละ แต่บางทีมันทำแล้วมันไม่บอกไง อันนี้ ไอ้ขด สปริงสีส้มเนี่ยเป็นสายสเกล เพราะว่าไอ้นี่อยู่กับมันขยับได้ใช่ไหม สเกลมันมีทั้ง x ทั้ง y แต่ x มันขยับได้เพราะนั้นสายมันเลยต้องเป็นสปริงยืดหด แต่ y มันอยู่กับที่นี่มันก็ ไปข้างหลังเลย แล้วก็มีสายลมก็มี แต่อันนี้เป็นสายสัญญาณอิเล็กทรอนิกส์ บางทีขาดในนะ ต้องระวังเพราะว่ามันเป็นแบบมันขยับได้ สายไฟถ้าขยับได้มีโอกาสสูงที่จะขาด table ถ้าจะให้หยุดกดตัวนี้ ลองกด park อะ เนี่ย แล้วก็มัน servo off เลยเห็นไหม ลอง servo on ดูOn ไม่ได้เพราะว่านี่กดอยู่ อันนี้ระบบ safety ธรรมดาเกิดอุบัติเหตุอะไรขึ้นมาปุ๊บกดเลยเพราะนั้น ขณะที่เครื่องทำงานอย่าไปโดนมันจะหยุดเลย ลอง on ดู แต่มันวิ่งเลยเห็นไหม แสดงว่าจำไม่ได้ที่บอกเห็นไหม ก่อนจะ on เมื่อกี้ต้องทำอะไรก่อน เคยบอกแล้ว <laughs> เห็นไหมเวลา train อ่ะต้องมีสมาธิต้องตั้งสติดีๆไม่เคยบอกต้องกด reset ก่อน เพราะว่ามันเอ้ย เพราะไม่งั้นเนี่ยมันจำคำสั่งที่เรากดเมื่อกี้ไง อ้าว J, Y เมื่อกี้คราวนี้ servo off ได้ไหมกด servo on ได้ไหม ไม่ได้เพราะว่าไอ้นี่ยังกดอยู่ถูกไหม ทีนี้ กด servo on มันจำอยู่เมื่อกี้ คำสั่งสุดท้ายก่อนที่มันจะหยุดอ่ะมันจำไว้อยู่ เอาใหม่ servo off กด park park ไม่ได้เพราะว่ามัน servo off อยู่ถูกไหมแต่ตอนนี้เราสั่งงานไปแล้ว สมมติ เอ้ย servo off แต่มีคนไปกด park แล้วก็นี้ให้ต้นไปนั่งล้าง collet เอกบอกเอ้ยเดี๋ยวขยับหน่อยขอ servo on เดี๋ยวขยับนิดนึงเอาลองกด servo on ตอนนี้ต้นก็แบนไปแล้ว
เนี่ยเคยพี่แต่นั้นอ่ะไม่เคย
ก็เมื่อกี้ไม่ได้กดนี่ อ้าว J, Y ใหม่ Servo off park servo on ไม่เกี่ยว อันนั้นกับอันนี้จริงๆคืออันเดียวกันแค่ใส่ไว้สองที่กดตรงนี้กับกด off เหมือนกัน แต่หลักการคืองี้ ก่อนจะ servo on ให้ reset ก่อน แค่นั้นเอง เพราะเราไม่รู้นี่ว่า คำสั่งสุดท้ายเราสั่งอะไรไว้ถูกไหม ถ้าเกิดคำสั่งสุดท้ายกด park แต่มัน off อยู่มันไม่ขยับนี่แล้วเราขึ้นไปนั่งล้าง collet อยู่แล้วอยู่ๆมีคนมา on มันวิ่งเลยไง อันนี้เฉพาะเวลา table นี่มันเขียน table stop แต่อันนี้ ดับเลย แล้ว on ไม่ได้ด้วย เพราะนี่อยู่ถ้าเปิดเครื่องไม่ได้ อาจจะเกิดจากอันนี้เราก็ดึงขึ้นเปิด แต่ ไม่ต้องบูตเพราะว่าคอมพิวเตอร์ไม่ดับ อันนี้คือดับเฉพาะเครื่อง ต้องแยกดีๆแต่ถ้าไปปิด main อันนั้นคือบูตใหม่เลย เหมือนที่เราตอนเราบูตทีแรกมันจะบูตจากแผ่น แต่ถ้าเราปิดตรงนี้ อันนี้คือปิดเครื่องแต่คอมพิวเตอร์ยังทำงานอยู่ก็ไม่ต้องบูตใหม่ ถ้าเขาโหลดโปรแกรมไว้ก็เจาะต่อได้เลย ทุกครั้งเวลา off ต้อง servo off ก่อน servo นี่คือระบบ table เมื่อกี้พอกดปุ๊บมันไม่ทำงานเนี่ย เรา jog ไม่ไป เพราะว่าเรายังไม่ได้ on เพราะฉะนั้นทุกครั้งเวลาขึ้นไปทำงานอะไรต้อง servo off ก่อน ถ้า on อยู่เนี่ย มันพร้อมขยับเลย ตอนนี้คือนี่คือมอเตอร์ทำงานอยู่นะ ไม่ใช่ไม่ทำงานนะมัน <coughs> ถ้าเป็นมอเตอร์แบบธรรมดา จ่ายไฟเข้าไปหมุนเลย พอตัดไฟปุ๊บหยุด อันนั้นมอเตอร์ธรรมดานะแต่ servo motor ตอนนี้ ทำงานอยู่ แต่การทำงานของมันเป็นลักษณะหมุนไปหมุนมาอย่างเงี้ย ซ้ายขวาซ้ายขวาแต่เร็วมากจนมันอยู่กับที่ ทีนี้ ตอนนี้ servo off ลองผลัก table ถอยหลังใช้มือผลักเลย ต้นผลัก ดันเลย อันนี้ดันไปใช่ไหม เอาดันใหม่เอาสองคนเลย เอกด้วยสองคนเลย
ไม่ไปนะพี่
เอาดัน เอาไหมแรงๆ เอาดัน ดันดันดิ
ไปผมแรงช่วย
เห็นไหม ตัวนั้นเนี่ย ผมให้5ให้10คนก็ดันไม่อยู่ servo torque มันสูงมาก เพราะฉะนั้น ถ้า บีบแขนก็กระดูกแตกอ่ะ เห็นอย่างเงี้ย แต่อย่างนี้ยังดี speed มันช้าไงแต่ที่เราเห็นเมื่อกี้มัน อ๋อ ทุกครั้งเปิดเครื่องต้อง home การ home คือการ กำหนดจุดเริ่มต้น ตำแหน่งเริ่มต้นในการทำงาน CNC ทุกเครื่องเปิดเครื่องมาปุ๊บมันเหมือนคนตาบอดลืมตาขึ้นมามันไม่รู้มันอยู่ไหนไง การ home คือแบบ คือการตั้งต้นให้มัน จะมีตัวเลข x y บอกอยู่ แต่คือถ้ายังไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไรเราก็กด home นี่คือพร้อมทำงานแต่ถ้า สังเกตง่ายๆ เนี่ย คือเวลาทำงานต้องดูหน้าจอด้วย ถ้ามีปัญหาผมจะบอกถ่ายรูปหน้าจอส่งมาแต่ให้ระวังตรงนี้ ถ้ามีตัวนี้อยู่มันไม่ขึ้น ต้อง กด ให้มันหายไป คือบางทีมันมีข้อความแหละแต่ว่าถ้าเกิดแบบไอ้ cursor ตรงนี้มันปรากฏขึ้นมา ข้อความมันตรงนี้มันจะไม่ขึ้น ทีนี้พอเวลาถามว่าหน้าจอขึ้นอะไร ไม่มีไม่ขึ้น แต่มันไม่ใช่ไม่ขึ้นมันค้างอยู่ที่ตรงนี้อยู่ พอกด return ปุ๊บไอ้ตรงนี้ขึ้นมาเลย เคยมีมาแล้ว ไอ้ที่ว่าทำกันมา 5-6 ปีอ่ะ ก็ยังงงกับไอ้นี่อยู่ มันจะขึ้นเงี้ย home แล้วก็ เพราะนั้นก็ระวังอย่าไปกดโดน Server off.